มีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งค่ะพระอาจารย์ เผยภาพลูกสาวเตรียมน้ำใส่กะละมัง
อ่า
เอามาล้างเท้าแม่ มาไหว้ขอขมาให้แม่ยกโทษในสิ่งที่ลูกทำผิด ด้วยความที่ลูกเนี่ยเถียงแม่ตลอดนะฮะ ปรากฏว่าพอเขาก้มกราบแม่ แม่เอาเท้าเหยียบหัว กดลงไปในกะละมังไม่รู้แกล้งหรือเปล่านะฮะอ่าซึ่งคนที่เขาเห็นในคลิปเขาบอกโอ้โห แม่กดเล่นหรือกดจริงเนี่ยแรงเชียวอัดอั้นหรือเปล่าที่ลูก เถียงหรือดื้ออะไรอย่างเงี้ยนะฮะอ่านะหรือบางคนเขาบอกว่าสงสัยเพื่อให้แน่ใจว่าแม่ยกโทษให้แน่ๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อ่าฮะ
อ่า นะฮะเขาบอกว่าเถียงมาทั้งปีแล้วมาขอขมาให้แม่ยกโทษค่ะพระอาจารย์ แต่ทำนองนี้ค่ะพระอาจารย์ลูกขอขมาพ่อแม่เนี่ยเอ่อจะทำให้สิ่งที่เราทำไม่ดีกับพ่อแม่หายไปไหมคะ
ได้จริงๆก็เป็นงั้นเพราะว่าเราเรียกเป็นคำว่าอโหสิกรรมไง ใช่ไหม
อืม
เอ่อเวลาแม้แต่ประเพณีการรดน้ำดำหัวเป็นการขอโทษขออโหสิกรรมเป็นการขอทอนพรให้แก่กันยังมันมีภาภาษาเหนือที่อาตมาได้เคยได้ยินบ่อยมากเนาะที่เวลาคำพรพระเนี่ยท่านจะบอกให้พรนะเอ่ออาจจะวันนี้อาจจะในวันนี้ก็เป็นวันดีเป็นวันสลีสุขประเลิศลำเลิศประเสริฐกว่าวันและยามตั้งหลายปีเก่าก็ล่วงไปแล้วปีใหม่แก้วก็มาหลอดมาถึงบัดนี้สู่เจ้าตั้งหลาย
ค่ะ อืม อือหือ อือหือ
ยังมาบุพาราจะเขาตอกดอกไม้ตั้งหลายมาเพื่อมาสุมาคารวะนี่คำว่าสุมาคารวะเนี่ยมันคือมาขอโทษ
ค่ะ อืม
เออน้ำอบน้ำหอมขมิ้นส้มปล่อยเพื่อมาขอโทษเออ ข้าก็จะอโหสิกรรมให้แก่พวกเจ้าข้าก็ยกโทษให้แก่เจ้าอันนั้นคือเป็นการขอโทษขอขมากรรมกันเป็นหมายความว่าเอ่อไม่มีอะไรผูกรัดในใจกันแม้แต่ภาพนี้นะอ่าเถียงแม่มาทั้งปีเพื่อมาขอมาแม่ยกโทษให้ ได้ไหมได้เลยเพราะว่าพรใดก็สู้กับพรแม่ไม่ได้คำขอโทษใดก็สู้กับการที่แม่ให้อภัยไม่ได้แต่ว่าคลิปนี้อาจจะล้อกันแล้วว่าแม่เลยเท้าแปะ
ค่ะ
หัวโลกเราเลยจะได้จดจำไว้เออต่อไปอย่าเถียงอีกนะอะไร
อ่า <laughs> อ่านะฮะจะได้จำแม่นๆนะฮะจำแม่นๆอืม
เออจะจำได้แม่นเองอย่าเถียงแล้วนะขอโทษแล้วนะเว้ยอีโหนอะไรเงี้ยต่อไปไม่อย่าเถียงแม่นะแต่แต่บางทีคุณแม่ดื้อก็ต้องเถียงบ้างกันนะยิ่งอายุมากเนี่ยหลงไง หลงหลงลืม
นะกันกันคุณแม่ความจำเสื่อมนะฮะต้องมีการโต้วาทีกันบ้างนะฮะสาธุแต่ว่า
ใช่ใช่ใช่ เอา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 แค่พอสนุกอ่าท่านต้องงั้นนะนะแต่ว่าจริงๆกรรมตัวเนี้ยเอ่อเป็นการขอขอขมากรรมต่อกัน
ยัง ค่ะค่ะ
เป็นขอขมากรรมต่อกัน
อืม
กรรมนั้นหลุดฮะเพราะอะไรเพราะว่ามันไม่มีใจผูกพันผูกอาฆาตแม่อาจจะเคยโกรธเคยเครียดเคยโมโหลูกที่ทำผิดนิดผิดหน่อยไม่เคยโทรมาหาบ้างนะพอลูกมากราบอะไรใจแม่ประเสริฐหรือว่าใครก็ตามแม้แต่ประเพณีเนี่ยเราเรียกขอขมากรรมแม้แต่พระสงฆ์เนี่ยในช่วงเข้าพรรษาก็ดีออกพรรษาก็ดีเขาเรียกว่าปวารณาต่อกัน
อ่า อ๋อ
เอ่อกายกรรมสามวจีกรรมสี่มโนกรรมสามกรรมใดที่ประพฤติผิดพลาดต่อกัน ต่อหน้าก็ดีรับหลังก็ดีตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจดีขอท่านจงอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าเถิดท่านก็จะอโหสิกรรมให้แก่ท่านนั่นเองเจริญพรอันนี้คือเป็นสิ่งที่ดีนะเป็นวัฒนธรรมทางศาสนาเลยเจริญพร
เจ้าค่ะสาธุนะท่านผู้ชมใครที่ทำอะไรกับคุณพ่อคุณแม่ไว้รีบไปขอขมากรรมเลยนะคะจะได้พบความเจริญรุ่งเรือง
เพราะว่า อ่า ใช่ถูกต้องเราทำแล้วมันชีวิตจะเจริญนะจริงความกตัญญูแล้วเราขอขมากรรมต่อพ่อแม่ที่มีลมหายใจอยู่ดีกว่าไปเคาะลงขอโทษท่านนะ
อืม อ่าใช่
อ่าต้องทำตอนท่านมีชีวิตอยู่นะครับถึงท่านจะเท้าแตะหัวเราให้จมน้ำก็เรื่องของท่านเถอะนะฮะ <laughs> แค่เออใช่
ใช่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 เรามีหน้าที่อะไรเราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดปุ๊เห็นด้วย
ทำไปไปทำไปเถิดนะฮะดีกว่าไปร้องไห้เคาะลงไปขอโทษต่อท่านตอนนั้นนะครับ เอ่อท่านไม่รับรู้แล้วครับเอาตอนที่รับรู้แหละอย่างน้อยก็เป็นยาใจให้แก่กันและกันขอเจริญพร
เจ้าค่ะ สาธุนะ ต้องขอขอบคุณทุกทุกท่านนะคะที่ติดตามชมช่อง YouTube ONUMA Channel นะคะใครที่เคยเข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันในช่อง ONUMA Channel ค่ะ